ชาวราศีกันย์ในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ มีเรื่องราวดีๆนะคะ เกี่ยวกับโชคลาภด้วยนะเกณฑ์มีโชคลาภทางการเงินธุรกิจเกี่ยวกับโชคลาภนักคณิตศาสตร์นะโชคลาภนั้นนะมาแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องดิ้นรนเลย จะใช้ชีวิตแบบมีกฎมีระเบียบเข้มงวดกับตัวเองพอสมควรการงานเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเราอะสามารถจัดการปัญหาได้ทุกอย่างเลย เป็นคนที่เก่งมีความสามารถรู้ว่าจะพูดแบบไหนให้คนทำอะไรให้เรา หรือว่าจะใช้เงินในการแก้ปัญหาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะไม่ต้องลงแรงเยอะใช้ลงทุนหรือว่าลงมันสมองเข้าไปอย่างเป็นเราไหมที่ได้โปรโมทนะคะอาจจะยังนิ่งๆก่อนในช่วงครึ่งปีหลังฟอร์มอาจจะตกหน่อยในเรื่องของการงานนี้ก็จะต้องเร่ง speed ในการพัฒนาตัวเองสักนิดด้วยระวังค่ะสุขภาพกลางลำตัวถ้าเป็นผู้ชายนะคะก็พวก ท่อปัสสาวะนะภาพทางเพศต่างผู้หญิงเนี่ยอาจจะต้องระวังพวกมดลูกรังไข่นะคะปีกมดลูกซ้ายขวานะหรือว่าท่อปัสสาวะอย่างความรักกันบ้างนะโสดหนุ่มโสดช่วงนี้ความรักยังไม่สนใจใครเลยโฟกัสเรื่องงานโฟกัสการทำมาหากินอยากก้าวหน้าเติบโตในชีวิตมากกว่าส่วนคนที่มีแฟนแล้วถือว่าดีนะคะอาจจะไม่ได้โฟกัสให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความรักนะแต่ว่าไปโฟกัสว่าจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเรา planning ในชีวิตความรักนั้นก้าวหน้าเติบโตในเรื่องของการลงทุนสร้างเนื้อสร้างตัวในเรื่องของคนที่มีครอบครัวอย่าชะล่าใจค่ะหนี้สินนะคะหรือว่าอาจจะเป็นที่เราสร้างมาไว้ก่อนหน้านี้มันก็ยังไม่หลุดพ้นยังจะต้องแก้ปัญหา นะคะยังจะต้องใช้จ่ายที่เกี่ยวกับแก้ปัญหา หนี้สินเครดิตตรงนี้อยู่ที่อยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะงานเริ่มต้นใหม่เป็นงานจบจ็อบเราได้เงินงานที่เกี่ยวกับการออกแบบ นะคะออกแบบสถาปัตย์ที่ใช้มันสมองค่ะอันนี้ทำได้ดีเลยช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยโชคลาภมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์มีนะคะก็ขอให้เป็นครึ่งปีหลังที่ดีแล้วก็ระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้แม่หมอกุลปาลีโดยการกดติดตามและกดหัวใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ